นู่นน่ะ โอ้แขนหักครับ
ทีมงานหาหม่อง ที่ร่างก็มอง
คะยอคะแย
ดอกแล
อะไรนะครับต้นอะไรนะครับนี่
โคราชเขาเรียกระไหว
เอ้ากินได้นี่
ได้
ใช่นี่
ได้
กินได้ไหมน่ะ
เหลือมกับเหลือมเนี่ย
เอามันกินได้จริงนี่พี่
พยายามกินเอาอันดำๆ
เขาเรียกต้นอะไรนะครับพี่พศ
ระไหวระไหว
ละไหว
ภาษาโคราช
เอาผม อยู่ตั้งนานเพิ่งเห็นลูกมันนี่
มึงกินอันที่มันแดงๆอย่าไปกินอันนี้เนี่ยอันดำๆออกดำๆเนี่ย
ฮะ
มันยังไม่ค่อยงอม
ไหนลองชิมดิครับลองชิมครับ
กินได้แต่มันไม่ค่อยหวานอันนี้
มันฝาดทั้งนั้นเลยดิ
มันยัง
แล้วมันยังไม่สุก
ไม่สุกดีนะมันยังไม่แดงมันยังไม่ดำเลย มันยังแดงๆอยู่
เนื้อมันเยอะดีนะ โอ้โหเพิ่งเคยเห็นต้นมันครับนี่ เห็นในต้นมันเพิ่งเห็นลูกมันหรือว่ามันเพิ่งมีปีนี้ เนี่ย
มันยังสมๆอยู่เลยมันยังไม่แดงที่
สปอย
เนี่ยต้องแดงเต็มที่อย่างเงี้ย
เรียกลูกอะไรนะครับ
ละไหว
ละไหว
จักภาษา
ผมเพิ่งเกิดมาผมเคยได้ยินนี่แหละ
นี่อันนี้ภาษาโคราช ภาษา
ดกครับดก
นางรองเขาก็เรียกละไหว
ท่านใดสนใจก็ ลองมาชิมได้ที่ อาสมพรานหม่องนะครับนี่ <laughs> โอ้ ผลไม้ป่า
ภาษาลาวเขาเรียกอะไร
<laughs> มันทำไม มันคล้ายๆมันมีเม็ดด้วยเนาะ นู่นน่ะ โอ้แขนหักครับ
ทีมงานหาหม่อง ที่ร่างก็มอง
คะยอคะแย
ดอกแล